สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พบกับช่องยี่ peebaa คือเก่าคนเก่าจ้า มาอีกแล้วเปิดมาก็เจอหอยเลยเพื่อนจ้า เมนูวันหยุดของยู่ยี่ peebaa ณ บ้านพระราม 2จ้าเพื่อน หยุดยาวยี่ไปพักผ่อนอยู่บ้านพระราม 2อยู่เนาะ 4 วัน 4 วัน เราจะอยู่พระราม 2อยู่เนาะ ดูอาหารกันไป ดูอาหารกันไป เปิดมาก็เจอหอยอยู่เนาะ เอ้ย เจอตำไทยแล้วก็เจอไก่ทอดเพื่อน นะจ๊ะ นะจ๊ะ กินแบบอาหารอีสานบ้านเฮาอยู่เนาะ แซ่บหลายแซ่บปานหยัง หอยนาจ้ะ หอยนาโลละ 100 อยู่เนาะ เอ้ย ซื้อมาจากวัดเราเนาะ น้ายี่ไปซื้อเองเลย อันนี้คือส้มตำอะไรคะ โอ้โห ปลาร้ามาเป็นตอน ไม่ต้องถามว่าส้มตำอะไร เพื่อนจ้า มันมาเป็นตอนเป็นตอนอยู่เนาะ อุ้ย ชอบ ยี่จะบอกว่ายี่กินไปสองตอน <laughs> มันอร่อยมาก มันอร่อยมาก ขออภัยในเสียงลมอยู่เนาะ เฮ้ย แย่งๆ กันกิน แย่งกิน มันจะได้แซ่บๆ อยู่เนาะ ตำไทยนี่ของเด็กๆ เขานะ ไอ้ตำไทยเนี่ยนะ ของเด็กๆ อยู่เนาะ เด็กๆ ไม่กินก็เสร็จป้าแล้วจ้ะงานนี้ <laughs> หวานปานน้ำเชื่อมเพื่อนจ๋า กินตำปลาร้าเสร็จก็มากินตำไทยเนาะ แก้เผ็ด แก้เผ็ดจ้ะเนาะ แก้เผ็ดกันไป แก้เผ็ดกันไป บักถั่วฝักยาว โอ้ย เว้าไปก็กลืนน้ำลายอะเนาะ น้ำลายแตก น้ำลายแตน คนเว้าก็ได้ นั่น ย่านแก้เผ็ดก็กินไก่ทอดอยู่เนาะ เอ้ย ไก่ทอด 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 ทอดไก่ว่าซั่น ไก่ทอดกับทอดไก่มันอันเดียวกันไหมเพื่อนๆ อันเดียวกันละจ้ะ ของหลานๆ เขาจ้ะเนาะ เอ้ย คันหลานบ่กินก็สิกิน ป้ากินคือเก่าจ้ะเนาะ <laughs> ยี่กินคือเก่าละเพื่อนๆ จ้า เมนูวันหยุดของยี่เนาะ โอ้ย นั่น เอาบักหอยยี่คือมาอีกจ้ะเนาะ โอ้ย มาอีกก็มาอีกจ้ะเนาะ โอ้ย อ๋อ อันนี้มันเป็นภาพ อันนี้มันเป็นวิดีโอตัวนี้ โอ้ย มันเป็นหอยนาเพื่อนๆ ก็อันน้ายี่ต้มใส่ผักขะแยง <laughs> สูตรใครก็สูตรมันเนาะ เอ้ย สูตรบ้านนี้ต่างหากเด้อ ใครอยากต้มใส่ใบอะไรก็ต้มอยู่เนาะ เห็นไหม ผักขะแยงเป็นซากเป็นซากนั้น หอยมันสุกแล้วมันก็สิอ้าปากแพเวแพเวนั่นเพื่อน เห็นบ่ มันอ้า มันอ้านั่นน่ะ แสดงว่ามันสุกแล้ว คันหอยอันใดที่บ่อ้าปากเพเวเพเว ปิดสนิทนั่น แสดงว่ามันยังบ่สุก คันอันมันยังบ่สุกก็มีอีกหนึ่งกรณีคือ หอยมันเน่าจ้ะเนาะ หอยมันเน่ามันก็สิบ่อ้าปากพะเวพะเวดอกจ้ะเนาะ <laughs> คันมันอ้าปากไปมันสุกแล้วกินได้จ้ะเนาะ กินได้ กินได้ เว้ย คิดฮอด หอมผักขะแยงจ้ะเนาะ โอ้ย ยามฟ้าแล้งว่าซั่น ฟ้าแล้งหยัง ยิ่งกินเป็นมื้อกลางวันเพื่อน กินเป็นมื้อกลางวัน กินเป็นมื้อกลางวันเนาะ โอ้ย อันกินไปก็เจ็บคอไปจ้ะเนาะ แม่นหยังดอก ตกหมอนจ้ะเนาะ <laughs> เจ้าของช่องนอนตกหมอนคอเคล็ดเพื่อนจ๋า ตกหมอนคอก็เคล็ดจ้ะเนาะ ดูหอยกันไป อันนี้แหละตำไทยของเด็กๆ ที่ยี่บอกนี่แหละ ตำไทยของเด็กๆ เพื่อน เด็กไม่กินหรอก เสร็จผู้ใหญ่คือเก่าจ้า เสร็จผู้ใหญ่คือเก่าว่าซั่นถั่วก็มาเป็นถั่วอยู่เนาะ ยี่ตำไม่เป็นหรอกตำไทยน่ะ น้าสะใภ้ยี่เขาตำยี่ทำไม่เป็นตำไทยยี่กินเป็นแต่เป็นอย่างเดียวซั่น กินเป็นอย่างเดียวนี่ก็ไก่ทอดอยู่เนาะโอ้ยไก่ชุบแป้งทอดนั่นแหละกินกินไปเพื่อน กินเสร็จก็ครบหนึ่งมื้อพอดีเนาะ <laughs> มีอะไรก็กินกินไปเพื่อนกินไปก็เพลินเพลินเนาะเอ้ยเนาะมีอย่างก็กินไปนี่กำลังซบรวบซับลาบกันอยู่เนาะเออกินกันหลายๆคนอยู่เนาะ ยี่ไม่ได้ถ่ายนี่ไงถ่ายแล้วมันย้อนแสงยี่นั่งผิดมุมยี่ต้องไปนั่งมุมนู้นแล้วให้คนกินน่ะมานั่งมุมยู่ยี่เพื่อน มันย้อนแสง พอยกกล้องเห็นหน้าคนปุ๊บมันก็ดำเลยเนาะเออไม่เป็นไรหรอกเนาะดูมือกันไป ดูมือกันไป <laughs> ดูมือกันไป ดูมือกันไป เนาะเอ้ยเดี๋ยวจ้ะเป็นภาพ slow motion slowly slow motion เพื่อนนะจ๊ะนี่ไงไม่มีอะไรจิ้มใช่ไหมไม้จิ้มฟันไม่มีอยู่เนาะเอ้ยเขาก็เลยไปเล้าอันไม้อันอย่างก็เอาเหลาไม้มันจิ้มหอยเนาะเอ้ยมันไม่ออกมันไม่ออกเนาะ ขนาดยี่จุบยี่ยังไม่มีปัญญาจะจุบเลยเพื่อน <laughs> ยี่ต้องเอาไม้แคะเอาเนาะโอ้ยเนาะโอ้ยเนาะว่าซั่น โอ้ยเนาะโอ้ยเนาะโอ้ยเนาะจะกินแนวใดคะทีนี้นะ โอ้ยกินแนวใดก็กินโลดค่ะกินเลยค่ะกินเลยค่ะว่าซั่นกินไปก็แซ่บคือเก่าจ้ะเสียงลมพัดตึงก็ขอโทษขออภัยจ้ะเอาหยิบหยิบหยิบ หยิบเลยค่ะคุณใดอยากกินหยังก็กินค่ะ <laughs> เอาที่สบายใจค่ะว่าติ ผักก็ไม่มีอะไรอย่างเพื่อนนี่แหละกินข้าวแบบบ้านๆกินกับพื้นเลยอย่างเนาะ <laughs> ปูสาดปูเสื่ออะไรไม่ต้องมีเพื่อน <laughs> กินมันกับพื้นบ้านนี่แหละเพื่อนๆ กินเสร็จค่อยถูอย่างเนาะ <laughs> กินเสร็จค่อยถูค่อยทำความสะอาดเพื่อนจ๋ากินเสร็จค่อยทำทีหลังเนาะเอ้ย ผักก็กระถินกระท้อนอะไรก็เหี่ยวเหี่ยวเนาะเออมีบักกระถินเนาะ ผักเม็กอีหยังก็กินไปจ้าแล้วแต่เนาะเออสลูเอาแค่หอยค่ะแค่หอยเอาหอยมาแล้วจ้าโอ้ยจะโดนตากล้องไหมนี่ยู่ยี่ก็อยากกินนะเพื่อนโอ้ยเอากินกินกินโอ้ยมันสิตกมันสิตกรุ่นแต่โดนจะเนาะโอ้ยหอยหอยหอยจ้า มันบ่ออกมาดอกนานมันขาดเห็นบ่อุ้ยมันออกมาอยู่เด้ถ้ายี่นะยี่ขาดเลยแหละเนี่ยขาดเลยแหละขาดเลยโอ้ยเข้าปากงามงามมาซ่าน <laughs> เข้าปากไปแล้วหนึ่งตัวเพื่อนๆจ๋า เข้าปากไปแล้วหนึ่งตัวพะนะ อันนี้อะไรคะเอาปลาร้าเหรอคะ เดี๋ยวดูก่อนค่ะ กินกินกันไปเนาะกินกันอยู่สี่ห้าคนแหละเพื่อนๆ <laughs> พี่ก็เป็นหนึ่งในนี้นะเพื่อนกินเข้าไปกินเข้าไปเนาะเอ้ยเป็นตากล้องเนี่ยตากล้องถ่ายเสร็จจากนี้ก็จะไปนั่งจกกินเลยเนาะ ทำไมไม่นี่ล่ะคะยี่ไม่ได้เอาขาตั้งกล้องมาไงคะขาตั้งกล้องอยู่ที่หอเพื่อนจ๋ายี่ไม่ได้เอามาเนาะเออยี่ก็ต้องเป็นตากล้องไปก่อนเนาะ เฮ้อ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 ตากล้องก็น้ำลายแตกน้ำลายเต็นกลืนน้ำลายตามหมดแล้วเนาะอยากกินมากมายเนาะ <laughs> ขนมจีนนี่ยังไม่มีใครกินแล้วนะขนมจีนเดี๋ยวยี่จะไปแกะกินคนแรกอยู่เนาะเอ้ย แกะกินคนแรกเลยนะเผ็ดไปอะไรไปก็กินนะเผ็ดจังเลยโอ้โหเผ็ดจังเลย โอ้ความรักเอ้ย สำลัก สำลักความรักเพิ่นว่า เอ้ย มนต์รักส้มตำอยู่ในร้านส้มตำ ไม่ได้อยู่ร้านส้มตำเด้อ อยู่ร้านพระราม 2 เพื่อนจ้ะ อันนี้หอยที่กินแล้วก็ทิ้งกันไปเนาะ ทิ้งไป ทิ้งไป เพื่อนจ้า ทิ้งกันไป ไหนเอาปลาร้ามาดูหน่อยสิ เอ้ย นะ มือไม่ใช่มือยี่หรอกนะ <laughs> มือแม่โลมา <laughs> นี่ไง กินเข้าไปลูก กินปลาร้ากินเข้าไปเนาะ เอ้ย ชอบ ยี่ก็จะไปกินสักตอนสองตอนนะ กินพอเป็นกระไสกระไส โอ้ ไม่กระไสหรอก กินจนอิ่มเลยแหละยี่นะ <laughs> กินให้มันอิ่มว่าซั่น กินให้มันอิ่มเพิ่นว่า ปลาร้าของแท้เนาะ กินเข้าไปเป็นตอนเป็นตอน กินเข้าไปเพื่อน นี่แหละ ยี่อยากกินอะไรก็ไม่แล้วเหมือนอาหารบ้านเรานะเพื่อนๆ จะพายี่ไปกินนู่นกินนี่ ยี่ก็ไม่แล้วเหมือนกินอาหารแบบบ้านๆน่ะ โอ้โห กินอาหารแบบบ้านๆนะ ยี่แบบสวรรค์เลยแหละ ถ้ายี่นั่งรถมาแบบเพลียๆนะ เมารถนะ สิ่งแรกที่ยี่จะนึกถึงคืออะไรรู้ไหมเพื่อนๆคะ ส้มตำ ต่อมาก็จะเป็นมะม่วง ยี่ก็อยากกินแต่เปรี้ยวๆอย่างนั้นแหละเพื่อนๆ ถ้ากินเปรี้ยวๆอย่างนั้นก็จะโอเคเนาะ ก็จะมากินข้าวแบบ slowly เนาะ <laughs> เป็นบ้าแบบ slow motion <laughs> นี่ไงกระถินเหี่ยวๆของยี่เพื่อน เออ มันเหี่ยวมันก็กินได้อยู่นะ มันไม่เหี่ยวหรอก แค่กินไปเยอะแล้วอยู่เนาะ <laughs> เดี๋ยวนี้กระทงกระถินอะไรก็กินไปเนาะเพื่อน <laughs> มันอยู่ในถุงนั่นแหละ <laughs> อยู่ในถุง กิน อันนี้ผักเม็กเนาะ กินแบบบ้านๆ เออ เด็ดกินเลย เออ <laughs> ผักเม็ก ผักเม็กเนี่ยเนาะ <laughs> กินแบบบ้านๆเนาะเพื่อน บ้านของฉัน ว่าซั่น บ้านของฉัน อันนี้คือพื้นบ้านของฉัน ว่าซั่น <laughs> มันเป็นพื้นเหมือนหินน่ะเพื่อน เหมือนเป็นหิน หินน่ะ หินอ่อนน่ะ เออ หินอ่อนหรือหินอะไรไม่รู้อะ มันเย็นนะเพื่อน เวลาหน้าร้อนอะ ถูๆเสร็จใช่ไหม ไม่ต้องเอาอะไรมาปูเลย นอนเนาะ นอน อันนี้มันเย็นนะ เย็นมากเลย แล้วทุกคนก็นอนดูทีวีอยู่เนาะ <laughs> ดูทีวีอยู่ที่บ้านเนาะ เว้ย นอนเรียงกันเป็นตับเลยนะเพื่อนๆ คนเยอะเนาะ คนเยอะว่าซั่น นี่เขาไปทำงานกันหมด เอา หอยอันนี้มันอยากให้ยู่ยี่กินตัวนี้ สิอ้าปากงาบๆ ท่าเจ้าของช่องให้ไปกิน มันคืออ่อยยู่ยี่เป็นแท้ หอยอันนี้ก็ได้เนาะ เอ้ย จับกินซะ จับกินซะ ว่าซั่น โอ้ย หายไปในพริบตาว่าซั่น มันเสร็จโจรแล้ว เสร็จโจรแล้ว ว่าติ นั่น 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 เห็นบ่ เห็นบ่ เอา แคะอีก แคะอีก กินเข้าไปอีก อย่าเพื่อนจ๋า <laughs> แคะอีก แคะอีก กินเข้าไปอีก มันสิหลุด มันสิหลุด ว่าซั่น จะหลุดไหม ยี่ลุ้นจนตัวอันนั้นหมดแล้วเนาะ โอ้ย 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 ได้กินไหมล่ะ ได้กินไหม โอ้ย ได้กินไหม โอ้ย กิน กินเนาะ กิน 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 กินเข้าไป กินเข้าไป กินเข้าไปให้มันอร่อยเนาะ เฮ้ย ตาแซ่บ ตาแซ่บเด้ล่ะ แซ่บหลายเพิ่นว่า หอยอะไรคะ หอยนา หอยนากับหอยโข่งมันต่างกันยังไงเพื่อนๆ ยี่ก็ไม่รู้เนาะ ยี่กินแต่หอยนา หอยโข่งก็ไม่รู้เหมือนกันนะ บ่รู้คือกัน บ่รู้คือกันเนาะ เราสิลาไป สิลาไป ว่าซั่น ยี่กินเสร็จแล้วยี่ก็จะไปเนาะเพื่อนๆ เอาไว้คือเก่า เอา เขาเก็บไว้ให้ยู่ยี่เนาะ น้าสะใภ้ยู่ยี่บอกว่าเก็บไว้ให้ยู่ยี่เพื่อนจ๋า อันตัวนี้แหม ก็แกะแล้ว แล้วก็วางไว้หม่องเก่าจ้ะเนาะ <laughs> หลานก็อยากกิน น้ำลายหกเบิดเนาะ <laughs> หลานอยากกิน ก็บอกว่าเก็บให้ยู่ยี่แหละตัวนี้นะเพื่อนๆจ๋า ยู่ยี่จะไปจัดการหอยตัวนี้อยู่เนาะ <laughs> อ่อยให้อยากแล้วก็จากไปอยู่เนาะ เพื่อน นี่แหละ เวลาวันหยุดยู่ยี่ก็จะมีความสุขแบบนี้แหละ มีชีวิตความเป็นอยู่แบบนี้แหละเพื่อนๆ อยู่แบบบ้านๆ กินแบบบ้านๆเนาะเพื่อนๆเนาะ จ้า คิดฮอดเพื่อนๆ สู่คู่สู่คนจ้า ก็สิลาไปด้วยภาพหอยนี่แหละจ้า อาจารย์เนาะ คิดฮอดสู่คู่สู่คนจ้า เพื่อนจ้า เพื่อนใหม่เพื่อนเก่าก็อย่าลืมซับตะไคร้ บักกูด บักนาว บักยมให้ peebaa ด้วยจ้าเนาะ โอ้ย ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามที่ติดตามยี่เนาะ ยี่ก็สิติดตามกลับเบิดสู่คู่สู่คนจ้า บ่ไหวแล้วไปกินก่อน ฮักนะจุ๊บๆจ้า ลาไป ลาไป สวัสดีจ้า บ๊ายบาย